ส่วนประเด็นข่าวเศรษฐกิจติดตามแนวโน้มเรื่องการปะทะกันของศึกยักษ์ใหญ่ในแวดวงโทรคมนาคมนะครับระหว่าง ดี แทค กับ TrueMove หลังจากที่ TrueMove นั้นยื่นร้องต่อกองปราบและกระทรวงพาณิชย์ให้ต่างด้าวให้ ดี แทค นั้นเป็นต่างด้าวนะครับซึ่งล่าสุดทางเทเลนอร์ก็ขู่ฟ้องดำเนินคดีกับกระทรวงพาณิชย์ฐานที่ปล่อยให้การเมืองนั้นเข้ามาแทรกแซงการตรวจสอบสถานะการถือหุ้นของ ดี แทค ซึ่งทาง TrueMove เองก็ส่งหนังสือถึงนายอลงกรณ์พลบุตรให้เร่งรัดชี้ชัดว่า ดี แทค นั้นเป็นนอมินีหรือไม่ครับ ดูเหมือนว่ายังไม่มีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายนะครับสำหรับการ ฟ้องร้องกันของบริษัท TrueMove ในเครือบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนที่ยื่นฟ้องร้องต่อกองปราบปรามและกระทรวงพาณิชย์โดยกล่าวหาว่าบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือว่า ดี แทค ให้ต่างด้าวถือหุ้นเกินกว่ากฎหมายกำหนดหลีกเลี่ยงพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพรบการประกอบกิจการโทรคมนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขออภัยครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งล่าสุดทางเทเลนอร์เอเชีย พี ที เอ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ ดี แทค ก็มอบหมายให้บริษัทที่ปรึกษาด้านกฎหมายคือบริษัท Hutton and Williams Thailand ส่งจดหมายร้องขอความเป็นธรรมต่อนางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายยันยงพวงราชปลัดกระทรวงพาณิชย์โดยแสดงความวิตกว่ากระบวนการตรวจสอบ ดี แทค มีการแทรกแซงทางการเมืองหรือไม่โดยเฉพาะกรณีที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คือนายสัญญาสถิรบุตรพยายามจะระงับการส่งผลการตรวจสอบของคณะทำงานชุดที่มีนายบรรยงลิ้มประยูรวงศ์อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นประธานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งทางบริษัทฮัตฮันตันนะครับเห็นว่าการแทรกแซงเช่นนี้เป็นการละเมิดสิทธิ์ของบริษัทที่จะได้รับการสืบสวนอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมและส่งผลต่อชื่อเสียงของธุรกิจของบริษัทรวมถึงมูลค่าของการลงทุนได้รับความเสียหายมากและอาจจะส่งผลกระทบทางลบต่อนักลงทุนต่างชาติในไทยด้วยดังนั้นบริษัทจึงไม่มีหนทางอื่นนอกจากดำเนินการทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์ของบริษัทจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายต่อไป
ด้านนายสัญญาสถิรบุตรประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันค่ะว่าการที่นายอลงกรณ์พลบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งคณะทำงานของตนเองขึ้นมาเพื่อพิจารณาชี้มูลความผิดของ ดี แทค อีกครั้งนั้นมีความชอบธรรมแล้วเนื่องจากนายอลงกรณ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและนายอลงกรณ์ยังรักษาราชการภายใต้ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ขณะที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีผลสอบตรวจ ดี แทค ไม่มีความชัดเจนว่า ดี แทค เป็นนอมินีจริงหรือไม่ทั้งที่กฎหมายให้อำนาจในการชี้มูลความผิดได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของคนไทยนายอลงกรณ์จึงแต่งตั้งคณะทำงานชุดใหม่ขึ้นมาตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบรวมถึงทบทวนผลการตรวจสอบของคณะทำงานชุดที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์แต่งตั้งด้วยจึงไม่เกี่ยวข้องว่าการเมืองนั้นเข้าแทรกแซงหรือไม่ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันเป็น Public Company เป็นบริษัทมหาชน ท่านไปตรวจสอบที่ไหนก็ได้ นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งตรวจสอบอย่างนี้เลยไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะมันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เวลาท่านจะซื้อหุ้นเนี่ยท่านต้องดูว่าผลประกอบการเขาเป็นยังไงอะไรต่างๆเป็นยังไงมันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนเพราะฉะนั้นผมตรวจสอบเสร็จเมื่อไหร่ ผมจะเปิดเผย ข้อวิเคราะห์วิจารณ์ของผมเนี่ยให้สื่อมวลชนได้ทราบ นะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องลับเลย
สำหรับคณะทำงานที่มาช่วยตรวจสอบ ดีแทค อีกครั้งนั้นนายสัญญากล่าวเขาว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ว่ามีใครบ้างแต่ขอให้ทั้ง True และ ดีแทค เชื่อมั่นผลการตรวจสอบเพราะจะทำอย่างโปร่งใสและที่สำคัญเห็นว่า ดีแทค เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์จึงตรวจสอบได้ไม่ยากว่ามีโครงสร้างการถือหุ้นอย่างไรและวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะแถลงผลตรวจสอบอย่างละเอียดโดยจะถ่ายเอกสารมอบให้สื่อมวลชนทุกแผ่นไม่ตีตาลับเหมือนกับผลสอบของคณะทำงานที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์แต่งตั้งขึ้นมาค่ะ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเมื่อวานนี้นอกจากบริษัทเทเลนอร์เอเชีย พี ที เอ จะส่งหนังสือถึงนางพรทิวาและปลัดกระทรวงพาณิชย์ดังกล่าวแล้วในส่วนของบริษัท True Move ก็มีหนังสือถึงนายอลงกรณ์โดยระบุว่ากระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ตรวจสอบควรต้องมีความชัดเจนว่า ดีแทค เป็นต่างด้าวตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งหากเห็นว่าบริษัทดังกล่าวกระทำผิดก็สามารถแจ้งความเห็นไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำผิดตามกฎหมายต่อไป